สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้จะให้มาดูหอยนะครับ หอยทากตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นศัตรูของต้นไม้นะครับเนี่ย กินชนิดแบบเหลือแต่ตอเลยนะครับ อ้วนมากครับตัวนี้ได้เป็นขีดเลยครับ ใหญ่มากๆเลย ลักษณะของหอยก็คือก้นจะแหลมนะครับ ก้นแหลมนะครับ ปากบานนิดหนึ่งนะครับ เนี่ย อ้วนมากเลยครับตัวนี้ เนื้อเต็มปากเลยครับ อันนี้คือหอยทากนะครับ น้ำตาหอยทากนะครับ อ้วนมากครับ หอยใหญ่นะครับ หอยใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งสดนะครับ เป็นๆอยู่เลยครับ หอยยักษ์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ